สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel buy by Mink นะคะ วันนี้มิงก็อยู่ในเสื้อของเสื้อกีฬาสีของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็วันนี้เราหน้าสดๆเลยใช่ไหมเราจะมา vlog แต่งหน้าไปมหาลัยกันค่ะลุคแบบสบายๆเบาๆมีแค่ สกินแคร์ประมาณ2อย่างนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางไม่กี่อย่างนะคะ มิงจะแต่งประมาณนี้เลยขี้เกียจแต่งเยอะนะคะ เพราะว่า กลัว เนื่องด้วยแบบว่านอนดึกมาหลายวันสิวก็ขึ้นตรงนี้นะคะ มันก็เลยแบบเบาลงไปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะสกินแคร์มิงก็จะใช้เป็น2ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือตอนมิงอาบน้ำเสร็จมิงทาตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมิงต้องทาตัวนี้นะคะ เนี่ยเราทาแบบนี้ตอนนี้เขาไม่ได้เข้าเขาไม่ได้ไอ้นี่นะสปอนมา พอมิงมาใช้แล้วมันแบบโอเค มันดีจริงๆเพราะว่าแบบใช้บ้านหายเงี้ยมันทำให้หน้าแบบ ชุ่มชื้นใช่ป่ะแต่พอทาไป มันความว่าพออันเนี้ยทำให้หน้าแบบมันสว่างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขอ พอทาเสร็จแล้วเดี๋ยวขอแต่งไปครับเหมียวๆนิดนึง น่าจะโซมไม่เลิก นะคะ อันนี้ก็ทาคอให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่างต่อไปที่เราจะลงมันเป็นกันแดดของ เพนเชอรี่นะคะ ยี่ห้อนี้เลย เห็นไหม อันนี้เป็นกันแดดแบบเนื้อแบบโฟมๆนิดนึง นะคะ อันนี้มันเป็นสูตรอะไรเนี่ย ยูซู Orange Day Cream ตัวนี้มีค่า SPF ถึง 30 เลย เราก็ทา แต่ถามว่าเราทากันแดดตัวเดียวไหม ไม่เลยค่ะ เราทาทีหนึ่งสองตัว เลยนะคะ ทาหน้าทาอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ไม่อยู่ในกล้องไงเขาดำ นะคะ ตัวแรกก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรารอให้เขาซึมนิดนึง นะคะ สกินแคร์มันไม่อยากมีเหมือนวิธีกันแดดมากกว่า ก็คือกันแดดรอบเดียวทาไม่ได้เลยนะต้องทา2ชั้นไปเลย นะคะ อันเนี้ยบางคนก็เขาเรียกไงมัน สกินแคร์แต่ละคนก็คือไม่เหมือนกัน บางคนก็หน้าตาแบบถูกของถูกนะคะ ส่วนแบบบางคนก็ถูก ไป ทั้งหมด กลับมาแล้วค่ะ เมื่อกี้มีเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยนะคะ ความซึมของเมียวเมียว เนาะ อันนี้ก็หน้าก็ซึม เอ้ย กันแดดก็ซึมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทาครีม ตัวนี้มันจะเป็นของ Pantene เหมือนกัน จะเป็นสูตร 3T Capture นะคะ Anti อันนี้ก็เป็น sunscreen เหมือนกัน ตัวนู้นมัน SPF 30 ใช่ป่ะ แต่ว่าตัวนี้ 50 เราใช้สองตัวควบเลยนะคะ ลาเต้ แม่ทำงาน นะคะ แล้วก็ทาวันนะคะ เพราะว่าทาเยอะแล้วมันเหนอะ คือประเด็นอะเราหากระจกไม่เจอ มันเป็นกระจกมือถือแล้วอันนี้มันก็ไม่ค่อยชัด เราต้องทำใจ โอเค อันนี้เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะใช้เป็นแป้งพับของคิวเพที่กระปุก เย็นเย็นเราใช้เป็นเบอร์ 4 นะ เบอร์เสมอกับผิว เพราะว่าเราไม่ชอบสว่างมาก นะคะ แล้วก็เราจะทาเดี๋ยว เดี๋ยวมองไปหรือเปล่า แสงตรงนี้มันแอบไม่พอ เอ้ยกระจกมันแอบ คือกันแดดตัว ของ TT Pantry สีเขียวที่มิงใช้ล่าสุดอะ มันแบบมันทำให้หน้า เงาวาว ก็เลยเหมือนแบบหน้ามันใช่ปะมิงก็จะใช้พวกเอาพับตัวเนี้ยเป็นตัวที่ปกปิดไอ้นี่ ตัวนี้มันเป็นสีแบบ ตัวนี้ก็มีกันแดดอยู่นะ medium bread ประมาณกลางๆ เพราะว่าไม่ชอบไอ้นี่เขาใช่ไหม ก็ต่อไปจะเป็นดินสอเขียนคิ้ว อันนี้แก้ขัดนะ ปกติมิงใช้ของ เคที่ดอหรืออะไรพวก ใช้ได้หมดเลย แต่ว่าจะใช้เป็นน้ำตาล ธรรมชาตินะคะ ค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยว มิงขอเขียนคิ้วแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือเขียนในอันนี้ไม่ได้ อันนี้เขียนได้ไม่มั่นใจเท่าไหร่เลย เพราะว่าตัวเองก็เขียนคิ้วไม่ค่อย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะคะ เดี๋ยวกลับมา มีความแอบคิ้วไม่เท่ากันอยู่ในนี้ทำไมเหมือนปิงเลย เหมือนคิ้วมันเข้มไปแต่ความจริงมันปกติแล้วนะ แล้วก็ต่อไปเราจะมาลง palette ตากันอันนี้มันก็ใช้มาสักพักนึงแล้ว ของ อ่านว่าอะไรอะ Cosmo Pop มั้ง นะมันก็ใช้มานานแล้ว สีก็ค่อนข้างโอเคเลย มันก็จะทาตาทาง่ายเลย ไม่มีแบบเทคนิคการทาตาแบบที่เราแต่งจะอาจจะแบบ หน้าอ่อนหลังเข้มอะไรเงี้ยจะทำให้ตาดูวิตีไหมไม่เงี้ยไหมไม่ทาเลยไม่ แต่ความจริงก็ทำได้แต่แค่แบบว่าขี้เกียจเรื่องมากแค่นั้นเอง มิ้งแบบเอาเน้นสบายๆง่ายๆชิวๆแต่ง ดีกว่าแบบไม่แต่งเลย แต่งให้มันดูมีสี นิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบไม่แต่งเลยอย่างนี้ นะคะถ้าเสียงรบกวนอยู่ก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าแมวมันซนจริงๆเลย แล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละแต่ต้องแอบดูนี่หรอ โอเค แล้วก็ต่อไปเราจะเป็นปัดแก้มนะคะเราจะใช้ของ Sienna Peach Blush นะ สีประมาณนี้สีจี๊ดจ๊าดเวอร์อุ้ยในกล้องจี๊ดเกิน ความจริงมันไม่จี๊ดขนาดนั้นนะมันอ่อนกว่านี้ ก็คืออย่าปัดเยอะนะทุกคนสีมันแบบฉะจริงๆสีมันแน่น เราปัดเราต้องดูนะคะ เพราะว่ามีอย่าปัดไม่เยอะ นะแล้วก็ ทำไมในนี้มันไม่มีสีเลยแต่ว่าในนี้สีขึ้นแล้วช่างมันก็ได้ ถ้าดูในกล้อง มันไม่ได้สีมันแบบไอ้นี่ไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราจะใช้คือง่ายๆเลยก็คือเป็นลิปสติกนะคะของอันนี้มิงอะชอบใช้ของ Maybelline เพราะว่าตอนปิดแมสอย่างเงี้ย ตอนปิดแมสอย่างเงี้ยคือมันไม่ติดแมสเนี่ยแล้วเราไม่ต้องมานั่งทาซ้ำแบบทั้งวันทั้งวันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมิงจะ อะไรอันนี้มิงใช้เป็นของ210เบอร์210นะ เป็นลิป matte ของตัวเนี้ยมิงก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ สีจี๊ดจ๊าดเวอร์ อยู่ในเนี้ย สีมันก็จะไม่ได้ส้มจ๋านะทุกคน มันจะสีแค่ประมาณนี้เองอะ อันนี้สีตรง สีมันจะเข้มกว่านี้นิดนึง นะคะเดี๋ยวเรา ทำผมกันดีกว่า นะมิงจะหนีบหน้าม้านิดนึงเพราะว่าหน้าม้าเมื่อวานอะคือแบบรำคาญหน้าม้ามากเพราะเพิ่งสระผมใช่ป่ะ พอรำคาญหน้าม้าเสร็จปุ๊บ เนี่ยทำไงติดกิ๊บขึ้นไปเลยนะคะเดี๋ยวมิงจะใช้ที่หนีบผมของ เวอร์ซาช่า นะคะนี่ก็ เพราะผมเราอะเนาะถ้าเราไม่ ดูแลผมเราดีๆมันก็ไปจากหัวเราง่าย เราก็กลัวเหมือนกันเรากลัวที่แบบว่ามีข่าวออกบะใช่ปะบางทีที่แบบ มีข่าวออกว่าที่ เขาเรียกอะไรหนีบนานๆแล้วผมไม่ผมขาดตามไอ้นี่มัน เราก็เป็นอะไรที่แบบกลัวมากก็เลยแบบว่าเราเลยลงทุนของนิดนึง แต่ว่ามันไม่ใช่กับลงทุนทุกอย่างนะมัน ลงทุนเฉพาะบางอย่างจริงอะ ลาเต้ แมวกลัวนะคะทุกคน แต่อันนี้ผมน้ำมันเราก็ มาแล้ว คือเราก็ไม่ชอบหนีบผมแต่ว่าเราต้องมีติด จริงๆนะอันเนี้ยไม่ชอบหนีบนะคือไม่รู้มีติดทำไมเหมือนกัน เดี๋ยวเราขอหยิบหวีแป๊บนึงนะคะ เราก็จะหวีแบบหวีแบบโบราณสงกรานต์ของคุณแม่ของเราเอง นะคะคุณจะเห็นว่า มิงก็ย้อมผมนะเพราะมิงก็เลยแบบ ไม่ค่อยหนีบผม เพราะว่าผมมันเซ็นแล้วไงเนี่ยเดี๋ยว อารมณ์แบบมีแผนว่าจะย้อมใหม่ แต่ว่าไม่รู้จะทำไมนะคะ ผมแห้งมากแห้งแบบ บางทีมันมีตัวไอ้เนี่ยน้ำมันใส่ เพิ่มนี่คือไม่ได้ใส่ นะคะ ก็เดี๋ยว เราทำเป็นผมตรงนี้ให้ ไม่ดูเฉยๆ ถามมีกลัวไหมไม่เลยค่ะไม่เอา ไม่เหยียบไม่เหยียบ แล้วก็คือมิ้งอะเป็นคนขี้ร้อนใช่ไหมเมื่อวานมีคนมาคุยด้วยบางทีอะไรนะ ก็คือมิ้งอะเป็นคนขี้ร้อนเสร็จแบบว่า เออ มิ้งก็เลยแบบคิดว่าไม่ชอบปล่อยผมสักเท่าไหร่นะนอกจากแบบเป็นคนดำแบบตัดตอนอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็ มันไม่ รู้ทำไมทำไม นะคะ ก็ everyday ของก็เป็นประมาณนี้เลยนะวันนี้ที่ของเรา มิ้งจะก้าวขึ้นมาจะวางนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะ แล้วก็ everyday ของมิ้งอื่นๆจะเป็นยังไงก็รอติดตามด้วยนะว่าจะแต่งมิ้งแบบ แต่งประมาณนี้ลงทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะได้เตือนอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย